บทที่ 23 คริสตชนขี้บ่นถือว่าล้มเหลวในชีวิตของการเป็นคริสตชน บทเทศในวัดน้อยซางตามาธาวาติกัน วันที่ 7 พฤษภาคม 2013 สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงถวายมิสซาเช้าส่วนพระองค์ภายในวัดน้อยหอพักซางตามาธา มิสซานี้ผู้ได้รับเชิญมาร่วมได้แก่เจ้าหน้าที่ฝ่ายเครื่องสิ่งทอประจำมหาวิหารนักบุญเปโตร ในมิสซานี้พระสันตะปาปาเทศสอนว่า คริสตชนที่ชอบบ่นเป็นกิจวัตรถือว่าล้มเหลวในการเป็นคริสตชนที่ดี เพราะพวกเขาจะเป็นแต่ผู้คร่ำครวญ คริสตชนที่ดีควรจะอดทนต่อความยากลำบาก ด้วยการสงบนิ่งและอดทนเพื่อเป็นพยานยืนยันถึงความชื่นชมยินดีในพระคริสตเจ้า คริสตชนที่ดีนั้น แม้ในยามยากลำบาก พวกเขาก็ยังเปี่ยมด้วยความสุข พวกเขาไม่โศกเศร้า เหมือนนักบุญเปาโลและซีลาสที่ถูกเบียดเบียนและจองจำต่อการเป็นประจักษ์พยานถึงพระวรสาร พวกท่านเหล่านั้นก็ยังชื่นชมยินดี เนื่องจากได้ติดตามพระเยซูและร่วมเดินบนหนทางแห่งพระมหาทรมานไปพร้อมกับพระองค์ หนึ่งในคริสตชนมรณสักขีที่เปี่ยมด้วยความชื่นชมยินดี แม้ต้องทนทุกข์และสละชีวิต ก็คือบรรดามรณสักขีแห่งนางาซากิ ประเทศญี่ปุ่น พวกเขาร่วมสวดภาวนาพร้อมกัน เพื่อจะได้เตรียมตัวตายพร้อมกัน อย่างมีความสุขในองค์พระผู้เป็นเจ้า พวกเขาเตรียมตัวตายอย่างสุขล้น เหมือนกำลังจะไปร่วมงานเลี้ยงมงคลสมรส นี่เป็นทัศนคติที่ดีที่เราต้องเอาเป็นแบบอย่าง พระองค์ตรัสต่อไปว่า จงระลึกไว้เสมอว่า คริสตชนถูกเรียกให้ดำเนินชีวิตแบบคนที่มีวุฒิภาวะ อย่างเช่นเหล้าองุ่นที่ได้รับการบ่มมาเป็นอย่างดี ขอบคุณข้อมูลจาก Pope Report ค่ะ